สวัสดีค่ะ พบกับบ้านภิรมย์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาชมไอเดียการปลูกบ้านชั้นเดียวค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลค่ะ ปลูกอยู่กลางทุ่งนา บริเวณรอบบ้านมีพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างขวางค่ะ เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมในครอบครัว โดยภายในบ้านจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างชัดเจนเป็นแต่ละห้องเลยนะคะ จะมีห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นและห้องนอนค่ะ โดยบ้านหลังนี้จะใช้สีคุมโทนค่ะ สีน้ำตาลและขาวทำให้มองมาไกลๆนะคะ ดูอบอุ่นสบายตามากๆค่ะ ใครที่ชอบบ้านสไตล์นี้นะคะ ต้องดูให้จบค่ะ